สวัสดีครับ ผมออมปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาชมเป็นรถตู้ของแบรนด์ TOYOTA กันนะครับ คลิปก่อนหน้าเนี่ยเรารีวิวเป็นตัวคอมพิวเตอร์หน้ายาวไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเป็นตัวโฉมใหม่ตั้งแต่ปี 19จนถึงปัจจุบันนะครับ แต่วันนี้จะพามาดูนอกเหนือจากคอมพิวเตอร์บ้างนะครับ ก็จะมี ด้านหลังนี่แหละนะครับ จะมี Toyota Hiace กับ Toyota Venturi นะครับ Venturi เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะแต่ถ้าเป็น Hiace จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก่อนอื่นเลยพี่ๆหลายคนนะครับ ถ้าดูคลิปนี้นะผมบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะถามว่าเกียร์ออโต้ไหมสำหรับ Hiace อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับออโต้หายากมากนะหาซื้อยังไงก็ยังหาไม่ได้เลยช่วงนี้ วันนี้มีมาให้ชมทั้งหมด 3 คันเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ถ้าเป็นคันสีบรอนซ์เนี่ยเข้ามาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเป็นสีขาวแล้วก็เวนจูรี่เครื่องยนต์เบนซินเนี่ยอันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวแต่ละคันเนี่ยสภาพและออปชั่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับโอเคแล้วก็คันแรกของเรานะครับตัวนี้เป็น Toyota Venturi เครื่อง 2.7 นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินเนาะในส่วนของตัวโฉมอะไรก็เราไม่ต้องลงรายละเอียดเรื่องพวกรุ่นย่อยอะไรเยอะเอาแค่โฉมแล้วก็สภาพก็พอนะครับนะพวกไฟตัดหมอกอะไรก็มีเรียบร้อยแล้วโฉมแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถก็มีเก็บสีมาบ้างเล็กน้อยนะปกติ แต่ว่าสภาพเครื่องยนต์โครงสร้างอะไรเนี่ยบอกเลยว่าสภาพเนี้ยบนางฟ้าทุกจุดจริงๆนะครับ อ่ะแต่เรามาดูภายในนิดนึงแล้วกันมาตรงนี้เลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่ภายในเราก็ประมาณนี้ นะครับ ก็จะมีปูพรมให้นะครับ ภายในตัวเบาะหนังจะเป็นเบาะหนังสีออกสีขาวออกครีมเลย นะครับ สภาพโดยสวยแบบนี้ผ้าหลังคาเนี่ยไม่มีตำหนิเลย คันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวกี่ที่นั่งเอ่ย1 2 3 4 5 6 2 3แล้วก็เป็น4จดประมาณ11ที่นั่ง นะครับ นะก็จะเป็นแถว2 3แล้วก็หลังสุดเป็น4ตอนนี้เราก็ปรับให้ดูอยู่เดี๋ยวผมพาไปชมที่เก็บสัมภาระด้านหลังว่าจะเป็นยังไง นะครับในส่วนของตัวโฉมไม่มีอะไรนะครับ ก็ สำหรับคนที่หารถวิ่งงานอยู่แล้วกันที่อยากได้เป็นเวนจูรี่อยากได้เป็นเกียร์ออโต้ นะครับถ้าไม่ติดว่าจะเป็นเครื่องดีเซลหรือว่าเบนซินเนี่ยยังไงลองเข้ามาดูก่อน นะครับก็การันตีเรื่องสภาพนะว่าสภาพสวยจริงนะครับแต่ถ้าใครหาเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลที่เป็นเครื่อง 3,000 เนี่ยยังไงก็รอรถนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็ถ้ามียังไงแต่ผม อาจจะมาทำคลิปอัปเดตรถอีกทีหนึ่ง เนาะ โอเคสภาพสวยๆนะครับก็มีปูพรมให้นะครับเรามาดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังหน่อย ตัวด้านท้ายคันนี้เนี่ยมันจะมีตัวเซ็นเซอร์ท้ายให้ 4 จุดนะครับแต่ว่าไม่ได้มีกล้องให้ ตัวนี้เป็นรุ่นย่อย G ประมาณนี้นะครับที่เก็บ สวยๆแบบนี้เลย นะแล้วก็ พวกอุปกรณ์ พวกถ้าเป็นพวกแม่แรงอะไรน่าอยู่ตรงบันไดนะถ้าผมจำไม่ผิด หรืออยู่นี่อ่ะอยู่ตรงนี้ นะครับ มัดไว้อยู่ตรงนี้นะ อุปกรณ์แม่แรงยังอยู่ตรงนี้นะครับ เดิมๆของครบทุกอย่าง นะแล้วก็ตัวโครงสร้างกันบ้างนะครับ ฝากระโปรงท้ายเนี่ยไม่มีถอดแน่นอนน็อต clean ๆแบบนี้ไม่มีขันเลย นะครับตะเข็บเดิมทุกอย่างสภาพสวยนะครับ ประตูไม่เคยเปลี่ยนแต่ให้ดูเครื่องยนต์นิดนึงสภาพหน่อย ถ้าลูกค้าที่จะซื้อรถตู้เนี่ยก็แน่นอนอาจจะเป็นซื้อไปวิ่งงานเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะดูเรื่องเครื่องยนต์เป็นหลักแล้วกัน นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไปอ่ะแต่เรามาดูด้านหน้านิดนึงนะครับสำหรับด้านหน้านะก็จะมีเช็คอะไรให้เรียบร้อยอยู่แล้วเรื่อง service นะไม่ว่าจะเป็นพวก ABS หรืออะไรต่างๆนะครับ ก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะฝาหน้าก็เป็นฝาเดิมๆนะครับน็อต clean ๆแบบนี้ไม่มีรอยขัน นะพวกติ๊กเกอร์ตาปั๊มอะไรยังอยู่ครบ นะ สวยๆแบบนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ไม่แรงอยู่ประมาณ 569,000 บาทนะครับ คันนี้ถ้าจัดไฟแนนซ์อาจจะต้องมีเงินดาวน์นิดหน่อยนะครับ หลักหมื่นนะ อยู่ประมาณในช่วง 30,000 up แล้วกัน ผมพูดอย่างนี้เผื่อๆไว้หน่อยนะครับ 30,000 up แต่ว่าไม่เกินแสนแน่นอน ถ้าสำหรับคนที่มีเครดิตนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เครื่อง 2.7 รถปี 2017 นะครับ เลขไมล์เนี่ยอยู่ประมาณ 190,000 โล ยังวิ่งได้อีกยาวนะครับ กับราคา 500,000 กว่า บอกเลยว่าคุ้มมาก ส่วนอีก 2 คันที่เราจะพาดูเนี่ย ก็จะเป็น TOYOTA Hiace นะครับ 2.8 GL รถปี 2021 ทั้งคู่เลยนะครับ ก็จะมีให้เลือก 2 สี สีบรอนซ์และสีขาวเดิมๆโรงงานสวยๆ แบบนี้ ในส่วนของสภาพละกันนะครับ ออปชันมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว แต่มันจะมีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูนะครับว่า Hiace เนี่ยจะมีตัวอย่างคันหนึงคือสีบรอนซ์นะครับ ซึ่งเราแต่งให้แล้ว ลงล้อแม็ก เปลี่ยนยางและลงสเกิร์ตให้ นะครับ อันนี้คือของเราได้คันสีขาวเขาจะได้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้รอเขามาใส่ให้อยู่ สีบรอนซ์ก็คือแต่งเรียบร้อยแล้ว ซึ่งล้อแม็กเนี่ยเราก็จะมีให้เลือก 2 ลายเหมือนกันนะครับ จะมีเป็นแม็กลายนี้ก็ได้ถ้าใครชอบนะครับ หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีแม็กอีกแบบหนึ่งคือเป็นแม็กลาย Majesty นะครับ ก็จะเป็นแม็กซี่ดูหรูๆหน่อยนะครับ อันนี้เราจะมีออปชันให้เลือกนะครับ แล้วแต่พี่ๆเลยจะชอบอันไหน นะ เดี๋ยวทั้งสองคันเนี่ยออปชันก็จะเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภายในสำหรับภายในคันนี้นะครับ ก็จะเป็นโทนนี้เลยนะเบาะเป็นสีเทา นะครับ ไม่ได้มีปูพรมพื้นให้นะครับ คันนี้เป็น 11 ที่นั่งเหมือนกันนะครับ 2 3 4 นะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สภาพสวยๆทั้งคัน clean ๆเลยคันนี้ นะครับ อย่างที่บอกว่า Hiace เราจะหาได้ช่วงนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา ผมลืมนิดนึงนะครับ ขอวกกลับมาเวนจูรี่หน่อยเวนจูรี่เนี่ยมันเปิดได้สองฝั่งนะ เห็นไหมฝั่งนู้นก็เปิดได้ฝั่งนี้ก็เปิดได้สะดวกมาก แค่นี้พอ Hiace เนี่ยของเราก็จะมีแต่เกียร์ธรรมดานะครับสำหรับพี่ๆทุกคนนะครับ อาจจะเป็น FC ช่องเราอยู่นะ หรือว่าเคยเป็นลูกค้าเก่าเคยเอารถกับโชว์รูมเราไปเนี่ย ที่อยากจะกลับมาถามซ้ำหรือออกซ้ำ Toyota Hiace เกียร์ออโต้นะครับบอกเลยว่ายากมากขายล่าสุดไปเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเราก็หาซื้อมาตอนนี้ซื้อไม่ได้เลยนะครับ หายากมาก นะโคตร rare เลย แต่นี้ก็มีเป็นเกียร์ธรรมดาให้เลือกก่อนนะครับ มีให้เลือก 2 สี 2 คันเลย นะแต่ดูเลขไมล์ก่อนคันนี้เท่าไหร่ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ 109,000 โลเท่านั้นเอง นะครับถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่าน้อยนะครับ 109,000 โล นะอันนี้เป็นสีขาว ส่วนคันสีบรอนซ์ ภายในน่าจะเหมือนกันเดี๋ยวมาดูนิดนึงก็ได้ ให้ดูสภาพหน่อยคันสีบรอนซ์ก็ภายในไม่ได้แตกต่างกันนะครับ เหมือนกันแต่ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นเบาะ 333 อ่ะจะมีเบาะให้เลือก 2 แบบนะครับคันสีขาว 234 ส่วนคันนี้สีบรอนซ์เนี่ย 333 เป็น 11 ที่นั่งเหมือนกัน สวยๆนะครับ ส่วนเลขไมล์คันนี้เดี๋ยวผมดูให้เลขไมล์อยู่ที่ 143,000 โล เลขไมล์ต่างกันประมาณ 40,000 โลเท่านั้นนะครับ ราคาเราตั้งขายเท่ากันอยู่ที่ 899,000 บาทครับ คันนี้ก็ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ประมาณ 120,000 up หรือว่า 120,000 บวกขึ้นไป นะครับ ก็สำหรับคนที่กำลังหารถใช้งานอยู่ที่เป็นรถตู้หน้าสั้น หรือว่าอยากได้เป็นรถตู้อะไรก็ได้เนี่ยแต่มีงบประมาณจำกัดไม่เกินล้านหรือไม่เกิน 900,000 ผมมี 3 คันอยู่ให้เลือกนะครับ รับประกันสภาพสวยทั้ง 3 คันแน่นอนสภาพดี รถเกรด A ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ซื้อไปมีปัญหาพบเจอหรือไปตรวจเจอ เจอว่ากอไม้เคยเกิดอุบัติเหตุ เป็นรถที่เคยโดนน้ำท่วมมา เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ แต่ลูกค้าก็ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าก่อนจะปล่อยรถให้ลูกค้าเนี่ยเราก็จะมีการตรวจสอบสภาพรถให้จากบริษัทด้านนอกนะครับก็จะออกเป็นตัวใบตรวจสภาพให้ลูกค้าเลยนะครับ ก็จะได้อุ่นใจกันทั้งคู่เนาะ โอเค ขอย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับ เวนจูรี่ปี 2017 นะครับ 2.7G เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ราคา 569,000 บาทนะครับ ส่วน Hiace ทั้ง 2 คันนี้ 2.8 GL ปี 2021 นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาทั้งคู่ คันนี้เลขไมล์ 109,000 โล ส่วนคันนี้เลขไมล์ 143,000 โลนะครับ ราคา 899,000 บาท เวนจูรี่ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ประมาณ 30,000 นะครับ ขึ้นไปสำหรับคนที่มีเครดิตนะครับ ส่วนทั้ง 2 คันนี้เงินดาวน์อยู่ที่ประมาณ 120,000 ขึ้นไปนะครับ พี่ๆคนไหนที่มีงบวางดาวน์อยู่แล้ว หรืออยากวางดาวน์เพิ่มก็สามารถทำได้เลยนะครับ ค่างวดจะได้ถูกลง ยังไงถ้าเกิดสนใจทั้ง 3 คันนี้นะครับรบกวนติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือจะทักมาที่หน้าโปรไฟล์นะครับ จิ้มที่ลิงก์ได้เลยก็ ทักได้หลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Line Face หรือว่า TikTok นะครับของช่องทาง บริษัทเรานะครับปฏิพัทธ์ออโต้ก็สามารถทักเข้ามาได้ ปฏิพัทธ์ออโต้มีสาขาเดียวนะครับอยู่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกนะครับใครที่อยู่ละแวกนี้ยังไงก็เข้ามาชมรถเข้ามาทดลองขับได้หรือพี่ๆคนไหนอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยส่งฟรีถึงหน้าบ้านเช่นกัน นะครับ ยับโปรโมชั่นนิดนึงแล้วกันนะครับจะมีตัวประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 30,000 กิโลเมตรนะครับช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีแล้วก็ส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยถ้าสนใจไงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้อยากให้ทำคลิปแนวไหนเพิ่มเติมนะครับหรือว่าคอนเทนต์แนวไหนยังไงลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับพี่ๆคนไหนที่หารถวิ่งงานนะครับหรือว่าอยากได้เป็นรถตู้เล็งๆไว้และคอมพิวเตอร์หรืออยากได้เป็นพวก Alphard Majesty Vellfire ของเราเนี่ยตอนนี้มี Majesty เข้ามาคันหนึ่งแล้วเข้ามาชมรถได้นะครับโอเคประมาณนี้ละกันนะคลิปนี้ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย